บอกวันญาติเป็นเหรอ มีพยาธิก็ไปซื้อหยังให้บ่ มีบ่ โอ้
เออ แม่น
เอามาซื้อเขาก็ มันบ่เปลี่ยนดอก ถ้าเทียเขาก็รักษาเอา เอามั่นใจเข้าไป มันบ่ติดง่ายดอก
เฮ้ย ลูกแกอยู่นี่ มึงมันด่ากล้วยปูก็ปุยอยู่สิ
เอามันละแม่ โอ้ย
โอ้ รถ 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 ตาย ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมคือเก่าครับ เพื่อนแปลกว่าสมเตาะนะครับ ในช่องมื้อนี้นะครับ มีภารกิจที่สิออกไปเบิ่งไปเยี่ยมพี่น้องติดโควิดครับ ซอยกันตามมีตามเกิดแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังไงเนาะ มันบ่อยาก ใครอยากติด ไปพี่น้องตามผมไปครับ ไปเบิ่งให้กำลังใจพี่น้องเฮานะครับ
ช่วงนี้ยังให้แก่
เดินทางไปเยี่ยมพี่น้องครับ ตามมีตามเกิดละ เพราะว่ามันมีหน่วยงานใดมาเบิ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ประกาศเป็นหมู่บ้านปิดนะครับ เพิ่นก็เลยบ่สามารถที่สิเอาอำนวยความสะดวกอาหารการกินได้นะครับ เฉพาะผู้เสี่ยงสูงนะครับ แต่ว่าผู้ที่ติดอีหลีเนี่ย ทางโรงพยาบาลเอาไปอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ โรงพยาบาลแล้วนะครับ บ่ เพิ่นเว้า เพิ่นโทรมาหาข่อยบาง บ่ ลาวโทรมาหาข่อยบางบ่าย 3 โมงเกือบ 4 โมงเนี่ย โทรมาหาข่อย
เพิ่นบ่ได้ทันได้เอ่ยขึ้นนะ เพิ่นบ่ได้เอ่ยขึ้นมา
ว่าเออ ซื้อ เพราะว่าเขานั่นก็
มันยังใหม่อยู่ เพิ่นก็บ่ได้แน่ใจ
เฮาก็ต้องเบื้องต้นเฮาก็ซอยกันซื่อๆนะ ซอยกัน บ่มีงบอิหยังหรอก เฮาก็ซอยกัน ก็เอาน้ำเอาไข่ไปซอยเด็กน้อยมัน บ่ให้มีกำลังใจ บ่ให้มันออกนะ แต่ว่าเขาก็รู้ของเขาดอก เขาบ่ออกดอก แต่ว่าพ่อกับแม่เขาเจ้าโทรมาหา ว่าสิเฮ็ดอยู่กินจั่งใด หน่วยงานมาซอยบ่ หน่วยงานมันซอยบ่ทันได้ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ประกาศเป็นหมู่บ้านปิดนะ มีเสี่ยงสูงเฉพาะนี่ แต่ว่าก็รอเบิ่งอีกครับ 7 มื้อ แถวละแวกนี้เขาเจ้าก็ย้านเนาะ ก็ธรรมดา
โอ้ย
เขาก็ย้าน
ได้เนาะ
ที่จริง
เขาตรวจแล้วเด้ เด็กน้อยบ่มี แต่ว่าอีกรออีก 7 มื้อ รออีก 7 มื้อเบิ่ง
สิบ่ได้
เอาพี่น้อง ตอนนี้ฮอดแล้วครับ ถ้าฮอดหม่องบ้านผู้เพิ่นนั่น ถ่ายเบิ่งคร่าวๆเด้อครับ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ตรวจเบื้องต้นแล้วนะครับ บ่มีผู้ติดนะครับ ตรวจเบื้องต้นแล้วบ่มีผู้ติด แต่ว่าก็เฮาก็สิไปมอบของให้คือเก่าแล้วนะครับ
เป็นขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นน้ำเป็นหนอง เอ้า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไสเนาะมันน่ะ
มันคือสิไปเอา
ผู้ใด
เอา โอเค เดี๋ยวปิดไปขึ้นก็ได้ บอกวันญาติเป็นเหรอ มีพยาธิบ่ไปซื้อหยังให้บ่ มีบ่ โอ้
เออ แม่น
เอามาซื้อเฮาก็ มันบ่เปลี่ยนดอก ถ้าเที่ยเฮาก็รักษาเอา เอาบักขวางมาผู้ช่วย เอา ยก เอาน้ำมา พ่อกับแม่ไปอยู่โรงพยาบาลบ่ โอ้ รีสอร์ท อยู่ไหนเหรอ อ๋อ ก็ได้ถามมาอยู่หม่องไหน บางหันโทรไปหาแกอยู่ อดเอาจักหน่อย เอาน้ำมาให้หลานใหญ่ มันบ่มีหน่วยงานไหนมากันเลย ของผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ เอามาเบิดเลย
ที่เราเห็น
โอ้ เดี๋ยวยกน้ำกันนะ
ไอ้บุญหาที่ยกน้ำเนี่ย
อ๋อ ดีเพียงเป็นมือกล้อง ตัวนี้กำลังยกน้ำยกอาหาร อ้าว ดีเนี่ย เห็นว่าเนี่ยได้ออกกล้อง
เห็นบ่นี่
นี่ไง โอ้ ผู้ซอยผู้หญิงอย่างแข็งขันนะครับเนี่ย สตรีเหล็ก ต้องยกอย่างเดียว
ซอยกันตามมีตามเกินแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็เลยผู้ใหญ่อยู่
ไปถือสิเบิ่ง
โอ้ย หามึงเอ้ย
ดีมันบ่แตกอ่ะ
ดีมันบ่แตกวะ เอาเป็นหยังเนาะ บ่ได้
หมามาแล้วไปที่เนี่ย
เฮ้ย มา
มันสิกัดบ่ล่ะ
มาเยี่ยม บ่ต้องมากัด
มันมักผู้หญิงตัวหมาตัวเนี่ย
บ่เด้ ถ้าเทียนเป็นเลี้ยอีก เลี้ยเฮานะ บ่ได้มันอยู่ในอันพื้นที่ของเพิ่นน่ะนะ เฮาไปสัมผัสกับเพิ่นมันสิออกมาหาเฮาเนาะ
ตรวจเบื้องต้นแล้ว อีก 7 มื้อก็รู้ อีก 7 มื้อก็รู้ หลานน้อยเตรียมรถไปไหนลูก เจ้ อย่าฟ้าวไปแล้วหลานเด้อ อยู่กันที่ก่อน อันนี้ยังคันมันบ่ได้อีหลีบ่ไหวก็โทรหาน้าก็ได้ โทรหาแม่ก็บอกน้าก็ได้ บ่ มันมีไข้ 107 มื้อ เพราะว่ามันต้อง 7 มื้อเลย มี 3 มื้อ 7 มื้อ 7 มื้อมันก็ปกติ แต่ว่าบ่ติด มีเดือนกับบ้านเขาก็ยินลงข่าวเด้อ รอ บ่เป็นหยังดอก
จังอยู่ร้านค้าใกล้ๆก็ให้เขาออกมาวางก็ได้เนาะ
บ่มีรถตรงเตงเพิ่นเอามาให้อยู่
ถ้าของแห้ง
รถตรงเตง เดี๋ยวเจ้านายเพิ่นก็สิมาเยี่ยมอยู่ มันเห็นเพิ่นโทรมาถามเขาแล้ว ฮะ โอ้ เอาอย่างไร อยากกินอย่างอื่นก็บอกเพิ่นเอา คันบ่มีผู้กล้าซื้อบอกผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไปซื้อให้ ผู้ใหญ่บ้านบ่ย้านดอก บ่ย้านไปทั่ว กำลังใจเขาไป มันก็สิง่ายดอก
กำลังใจเนาะ
เอาครับพี่น้องครับ บัดนี้หลังจากที่ถามข่าวถามคราวลูกบ้านแล้วก็สิเดินทางกลับเท่านั้นล่ะบัด เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีหน่วยงานมานะครับ เพิ่นกำลังรออยู่ เอาในฐานะผู้นำหมู่บ้านก็มากับผู้ช่วยครับ สามคนนี่แหละครับ มายามเพิ่นให้กำลังใจเพิ่น เอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ตามมีตามเกิด ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เฮ็ดไปทำนี้แล้วนะครับ บ่ทันได้ไป เอาจังไดก็คลิปนี้นะครับ ก็ภารกิจของมื้อนี้นะครับ ในตอนแลง มาพบพ่อพี่พ่อน้องนะครับ จังไดก็ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แน่นะครับ ไว้ลงคลิปมามื้อหนึ่งถึงสองมื้อนี่แหละนะครับ บ่มีเวลาถ่ายครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็หนักคือกัน <laughs> หนักกว่าโควิดอีก
คือบ่ลงคลิปมันนี่
หนักกว่าโควิดครับ หนักกว่าโควิดนะครับ ก็เอาชีวิตมารอดนะครับ จังไดก็ฝากติดตามกันเด้อครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ